สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ คลิปวันนี้มาตาม Request นะคะสำหรับการรีวิวฉบับเต็มของ EMFACE หัตถการที่มาแรงมาก ๆ ในช่วงปีนี้ค่ะ อันนี้เขาบอกต้นคลิปก่อนเลยนะว่า แอบไปทำมาอันนี้ครบ 4 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ยกให้เป็นที่ 1 ในใจในเรื่องของการยกกระชับรูปหน้าที่ไม่เจ็บแล้วก็เห็นผลได้ชัดค่ะ ใครที่ยังกลัวกับ Ulthera เรื่องความเจ็บหรือว่ายิง Ulthera ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันตอบต้องมานั่งเติมฟิลเลอร์ซ้ำๆนะคะ หรือว่าบางจุดที่ Ulthera เรายิงไปแล้วก็แบบเฮ้ยที่อื่นมันยกนะ แต่ทำไมตรงเนี้ยมันไม่ยกสักทีมันแบบมันไม่ได้รูปสักทีอยากให้ฟังคลิปนี้เลยค่ะ EMFACE เนี่ยเพิ่งเปิดตัวในไทยไปช่วงประมาณปีที่แล้วนะคะ ดารานางแบบมาทำเยอะมาก แล้วก็เขาเป็นเทคโนโลยีจากประเทศอังกฤษที่ผ่านการรับรองนะคะจากทางอย.ทั้งในอเมริกา ยุโรป ในไทย แล้วก็ในอีกหลากหลายประเทศ เขาเอารูปผลการรักษาให้ดูก่อนเลยค่ะ ก่อนแล้วก็หลังทำนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยหุบลงเลยนะ กระชับแล้วก็ได้รูปมากยิ่งขึ้น และส่วนไหนที่รู้สึกว่ายิง Ulthera ไปมันไม่ขึ้นสักทีนะคะ พอทำ EMFACE เท่านั้นแหละลิฟต์ขึ้นมาเลยค่ะเขาเอาเคสจากต่างประเทศให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นในกลุ่มคนที่อายุเยอะๆนะคะ เห็นไหมว่าหลังทำนี่คือเหมือนแบบได้หน้าเก่าเมื่อประมาณ 10 กว่าปีอะคืนกลับมา และที่ทุกคนเห็นนี้ไม่ใช่การศัลยกรรมนะ อันนี้คือการทำ EMFACE ซึ่งมันไม่เจ็บทุกคนมันไม่ต้องพักฟื้นนะคะ เดี๋ยวบังจะมีรูปตอนที่บังไปทำมา แล้วก็บรรยากาศให้ดูค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขออธิบายเกี่ยวกับ EMFACE ก่อนว่าคืออะไรใช้เทคโนโลยีอะไรทำไมถึงเห็นผลชัดแบบนี้ จุดเด่นของเขาก็คือการยกกระชับที่ลงลึกไปถึงระดับชั้นกล้ามเนื้อ การที่ผิวเราเริ่มหย่อนหรือว่ามันแก่นะคะ มันจะมีหลายปัจจัยมากๆ แล้วก็มันแก่ในทุกชั้นผิว และนอกจากนี้ก็คือยังได้เรื่องงานผิวไปพร้อมๆกันด้วย คือตั้งแต่ชั้นผิวหนัง ชั้นไขมันใต้ผิวที่จะเพิ่ม volume ให้หน้าของเราเนี่ยดูเต่งตึง ชั้น SMAS หรือว่าชั้นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ที่ทำหน้าที่ให้ผิวแต่ละชั้นของเราเนี่ยยึดเกาะกันได้ดี แล้วก็ลงลึกไปยังชั้นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่พยุงผิวส่วนบนทั้งหมดพออายุเราเพิ่มขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันก็จะหลวมมันคลาย มันไม่กระชับ ทุกอย่างมันเสื่อมลง ซึ่งหัตถการที่เน้นยกกระชับตอนนี้ที่เราฮิตทำกันนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไปโฟกัสที่ชั้นไขมันกับชั้น SMAS ยังไม่มีเครื่องไหนนะคะ ที่ลงลึกไปที่ชั้นกล้ามเนื้อ และ EMFACE นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นเครื่องเดียวเครื่องแรกของโลกด้วยค่ะ ที่ลงไปยังชั้นกล้ามเนื้อแบบนี้ได้ แล้วก็ลงไปในทุกชั้นผิวเลยค่ะเทคโนโลยีที่เขาใช้จะไม่เหมือนใครค่ะ คือตัว Monopolar Synchronized RF ร่วมกับ HiFace เป็นการปล่อยคลื่นไปที่ผิวหน้าของเราเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างเส้นใยคอลลาเจนบวกกับอิลาสติน อิลาสตินนี่สำคัญมากๆนะ หลายคนเน้นยิงกระตุ้นคอลลาเจน แต่ว่าไม่ได้ไปโฟกัสถึงอิลาสตินเลยนะคะ เอางี้ต้องเทียบง่ายๆเลยตัวคอลลาเจนเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบฟองน้ำ ซึ่งไงคะ ฟองน้ำที่ดีเวลาที่เรากดลงไปมันก็จะคืนรูปกลับมาที่เดิมใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวอิลาสตินเนี่ยมันเป็นเหมือนส่วนประกอบหนึ่งในฟองน้ำอันเนี้ยที่จะทำให้ฟองน้ำตัวเนี้ยเวลาที่เราบีบเรากดลงไป มันจะเด้งมันจะฟูกลับมาที่เดิม ซึ่งเวลาที่เราแก่ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรืออิลาสตินมันลดลงเรื่อยๆอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราเพิ่มแค่คอลลาเจนมันก็เป็นแบบ texture ฟองน้ำที่มันดูดีมันดูนุ่มใช่ไหมแต่เวลาที่เรากดลงไปอะเมื่ออิลาสตินมันน้อยลงเรื่อยๆอะพอกดลงไปปุ๊บมันเป็นไงคะมันแฟบมันไม่คืนกับรูป หรือว่ามันอาจจะแบบค่อยๆขึ้นมามันช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า texture ผิวของเราจะดีแค่ไหนเหมือนฟองน้ำอะฟองน้ำแบบเนื้อนุ่มละมุนแต่พอกดลงไปแล้วแฟบเลย อันนี้มันก็เกิดเป็นริ้วรอยอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความสำคัญทั้งคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินค่ะ และ EMFACE นี่แหละก็คือกระตุ้นได้ทั้งคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินไปพร้อมๆกันเลย และเทคโนโลยีนางเอกอีกหนึ่งอย่างของเครื่องนี้นะคะ คือการไปกระตุ้นกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้มันยกให้มันตึงขึ้น เทียบง่ายๆเหมือนกับการที่เราได้ออกกำลังกายบนใบหน้าของเรา แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเอ้ยฉลาดมากอะเพราะว่าเขาจะไปกระตุ้นให้แบบกล้ามเนื้อเฉพาะมัดที่มันยกพยุงหน้าของเราเนี่ยตึงขึ้นนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อคนละส่วนกับที่หมอเขาฉีดโบบางคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าแบบออกกำลังกายบนใบหน้ายังไง เอางี้ลองเทียบดูนะเวลาที่เราไปออกกำลังกาย แม้จะเป็นร่างกายแขนขาอะไรของเราก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่เราไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อพอมัน firm ขึ้นมันกระชับขึ้น ผิวที่มันดูแบบหย่อนหย่อนย้วยๆอ่ะมันก็ตึงกระชับขึ้นถูกปะอันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าความสามารถนะคะในการพยุงผิวของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจหลักการคร่าวๆของ EMFACE แล้วละว่าเอ้ยมันได้ทั้งงานผิวแล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อบนใบหน้านะ แต่ว่าประสบการณ์ตอนทำจะเป็นยังไงบรรยากาศตอนทำเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ซึ่งเครื่อง EMFACE เนี่ยมีหลายคลินิกดังๆทั่วไทยเลยทุกคนก็ลองไปสอบถามกันดูได้นะคะ ของแป้งเนี่ยแป้งเลือกไปที่ iSky Clinic ค่ะ จะเป็นคลินิกดังมากๆ มีหลายสาขา แล้วก็คุณหมอเก่งๆ อยู่กันเยอะมากๆ โอเค บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนกันค่ะ แล้วก็มาดูผล before after กันด้วยค่ะ
ก่อนทำเนี่ยปังเว้นจาก Ulthera มาปีกว่าๆพอดีค่ะ ซึ่งการทำ EMFACE เนี่ยปังแนะนำให้เลือกคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องโครงสร้างของใบหน้านะ จะดีไซน์การยกกระชับได้ดีค่ะ ซึ่งที่ iSky ที่ปังรักษาเนี่ยปังก็ทำกับคุณหมอขวัญนะคะ เป๊ะปังมากๆ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณหมออาจารย์ขวัญ
ค่ะ
คุณหมอคะคือปกติอะปังอะทำ
ค่ะ
Ulthera ทุกปีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าปีเนี้ยคือรู้สึกว่า EMFACE มาแรง 1 คอร์สเนี่ยทำ4ครั้งติดกันนะทุกคนก็คือง่ายๆเลย week ละ 1 ครั้ง จากนั้นเนี่ยก็อยู่ได้ยาวๆ 1 ปีเลยค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยจะปล่อยพลังงานผ่านแผ่นสื่อ applicator นี้นะคะ ติดลงที่ผิวของแป้งเนี่ยจะแปะที่แก้มแล้วก็หน้าผาก ส่วนใครที่มีเหนียงเนี่ยจะใช้เป็นแผ่นใหญ่ให้คลุมกว่านี้ก็ได้ คุณหมอจะพิจารณาแล้วแต่รูปหน้าคนค่ะ
ยกมุมปาก
ตอนทำอะครั้งแรกบอกได้เลยว่าตกใจทุกคน คือมันเป็นประสบการณ์ใหม่ คือแบบมันเป็นความรู้สึกเหมือนโดนหยุมหน้าแบบไม่เคยโดนมาก่อนอะ
โอเค
นี่คือแบบทำหน้าเฉยๆนะ แต่ดูดิหน้ามันขยับเองแบบเนี้ย วิหยุมจริงด้วยอ่ะ
อยู่ไหม
หยุม
นิดนึงนิดนึง
นิดนิด หยุมหยุม
ไปต่อนะ
โอ้หยุมหยุมหน้าผากแรงอยู่
อืมอืม
รู้สึกว่าหน้าผากอะแรงโอ้เป็นความรู้สึกแปลกใหม่คุณหมอ
อืม
จริงสักพักหนึ่งร่างกายมันจะเริ่มปรับแล้วอุ๊ยตอนแรกมีความตกใจแต่ว่าตอนนี้แบบโอเคหน้ามันเป็นยังไงนะ
ใช่ ก็ขึ้นนะ
เออตามันจะแบบเลิกๆนิดนึงอะนี่คือเราทำอะไรไม่ได้นี่คือแบบทำหน้าเฉยๆนะทุกคน
ใช่ ใช่
อืม ตาซ้ายนี่คือแบบพร้อมจะปิดตลอดเวลาคุณหมอตอนที่มันหยุมอะ ความรู้สึกที่แปลกใหม่ในการทำหน้า นี่คือทำหน้าเฉยๆแต่แบบทุกอย่างมันกระตุกไปเอง ทำหน้าเฉยๆนะทุกคนแต่ว่ามันขยับเอง
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่เจ็บค่ะมีแค่แบบตกใจตอนที่มันหยุ่มครั้งแรกคุณหมอ แล้วสักพักหนึ่งก็ชิน นี่ค่ะไม่มีแผลนะคะทุกคนไม่รู้สึกเจ็บอะไรใดๆนะคะก็สามารถแต่งหน้าต่อได้น่าจะแบบแค่ชมพูชมพูแป๊บเดียวก็น่าจะหายเพราะว่าเนี่ยแบบจับไปแล้วมันมีความอุ่นๆนิดนึงค่ะ ไม่เจ็บทุกคน โอเคมาก ทำเสร็จเรียบร้อยค่ะครั้งแรกนะคะตอนแรกก็แบบตื่นเต้นนะคะแล้วก็พอแบบเหมือนเครื่องเริ่มเดินใช่ไหมทุกคนมันมีความแบบจึ๊ดเหมือนแบบมีคนดึงหน้าแล้วพอมันแบบแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะแบบเหมือนคนหยุมอะจากดึงอะเป็นหยุมหยุมหน้าหยุมหัวอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะก็คือชิลๆมีความแบบอุ่นๆนิดนึงแล้วก็หลังทำก็คือเนี่ยก็สามารถเติม cushion เติมอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะแต่เนี่ยเป็นเพียงแค่ครั้งแรกนะคะซึ่ง EMFACE เนี่ยถ้าจะให้ผลที่ดีนะคะก็ควรทำประมาณ4ครั้งค่ะห่างกัน 5-10 วันนะคะก็จะเริ่มเห็นผลนะคะประมาณ1เดือนแล้วก็เห็นผลชัดเจนเลยค่ะหลังจากที่ทำประมาณ3เดือนค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ1ครั้งใช้เวลาประมาณ20นาทีครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะเดี๋ยวไปทำครั้งที่2กันต่อค่ะ พูดถึงระดับความเจ็บที่คนอยากรู้ถ้าสมมติเทียบง่ายๆ Ulthera สักประมาณ 7-8 เต็ม 10 EMFACE เนี่ยให้ไม่เกิน1เต็ม 10 ค่ะไม่เจ็บจริงๆแต่ว่ามันจะตกใจครั้งแรกตกใจจริงๆบอกเลยเพราะว่ามันไม่เคยเจอประสบการณ์ความรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน
ตอนแรกคือมันแบบมันจะเจ็บไหมโอ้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 อันนี้โอ้โอ้แล้วคุณหมอ
กล้ามเนื้อผิวหน้าของเราก็แบบตกใจอะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไร
อันนี้โอ้โอ้
แต่สักพักหนึ่งทุกคนพอทำไปได้ไม่กี่นาทีอะมันจะเริ่มชินร่างกายจะเริ่มชินแล้วพอครั้งที่2
ชินแล้ว โอเค
3 4หลับได้เลยค่ะเป็นแบบ20นาทีก็แบบนอนชิลๆไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บหรืออะไรนะคะพอทำเสร็จก็ไม่มีแผลไม่ต้องพักฟื้นสามารถแต่งหน้าใช้ชีวิตต่อได้เลยทันที EMFACE เนี่ยเขาจะขายเป็นคอร์สอันนี้เข้าใจเขานะเพราะว่าของแป้งเนี่ยทำไปครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือเกือบจะ fail แล้วทางคลินิกก็โทรมาแบบสอบถามเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกไงก็แบบ มันยังไม่เห็นผลค่ะ ยังแบบยังเกือบ fail แล้วจริงๆอะแต่พอทำครั้งที่3อะแบบมันเอ้ยมันจะครบเดือนพอดีอะมันเริ่มแล้วอะเริ่มมีคนทักแล้วว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรมา แล้วพอเข้าเดือนที่2ทุกคนมันแบบหน้ามันแบบ เนี่ยหน้ามันขึ้นมาเลยอะมันวีขึ้นมาเลยนะคะไอ้ตรงที่มันหย่อนๆตรงกระเปาะตรงเนี้ยมันก็ลิฟต์ขึ้นมาและผลที่ชัดที่สุดก็คือช่วงนี้นี่แหละค่ะทุกคนเดือนที่3เดือนที่4นะคะหน้ามันแบบลิฟต์เข้ารูปมันแบบมันกระชับมากยิ่งขึ้นน่ะเหมือนได้หน้าเดิมแบบเมื่อหลายปีก่อนกลับมานี้แบบประทับใจพึงพอใจมากๆค่ะ ส่วนเรื่องราคาที่ทุกคนอยากรู้นะคะ1ครั้ง 40,000 บาท เพราะฉะนั้นทำ4ครั้ง 160,000 จ้าทุกคน ความสวยเป็นเรื่องของการลงทุนจริงๆถ้ามองแง่นี้มันเป็นการลงทุนที่แบบเนี่ยสำหรับบ้างคือเห็นผลแล้วก็ไม่เจ็บตัวนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือว่ามันไม่ต้องฟิลเลอร์ซ้ำอ่ะมันไม่ต้องไปเจ็บตัวในการฉีดซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับบางคนที่แบบพอทำ Ulthera หรือว่าทำอะไรอย่างอื่นแล้วเนี่ยต้องไปฟิลเลอร์เพื่อเติมสิ่งที่มันตอบลงไปอ่ะตัวเนี้ยมันไม่ต้องผิวมันฟูขึ้นด้วยนะคะ ส่วนใครที่ฉีดอยู่แล้วฟิลเลอร์โบท็อกฉีดได้นะ ไม่ใช่ว่าห้ามนะฉีดได้เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ผลเนี่ยอยู่นานมากยิ่งขึ้นด้วย ก่อนจบมีคำถามยอดฮิตนะคะที่ลงโพสต์ไปปุ๊บทุกคนถามคำถามเดียวกันเยอะมากนั่นก็คือ EMFACE กับ Ulthera แตกต่างกันยังไง แล้วเราจะเลือกอะไรดีนะคะ จริงๆ คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดคือคุณหมอค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ละเครื่องเขาจะมี character มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ อย่างน้องๆนะคะที่อายุยังไม่ถึง 30 รู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวมันไม่ firm มันไม่กระชับ คือมันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบกล้ามเนื้อตกหรือว่าหย่อนยานขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็ไป Ulthera ก็เพียงพอนะคะ เพราะว่าตัว Ulthera เนี่ยหลักการของเขาก็คือเขาจะใช้คลื่นอัลตราซาวด์นะคะ ยิงลงลึกไปที่ชั้น SMAS ของเรา มันทำให้เกิดแผลเล็กๆๆนะคะ ทีนี้เนี่ยพอแผลมัน heal ตัวเองนะคะ มันก็จะเกิดความกระชับขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้ายังอายุน้อยๆ Ulthera เพียงพอค่ะ แต่ถ้าอายุ 30 up อยากได้หน้าที่มันกระชับเหมือนตอนที่เราสาวๆนะคะ หรือว่ายิง Ulthera ไปแล้วก็แบบเฮ้ยหน้ามันตอบลงหน้ามันรู้สึกคมต้องไปเติมอะไรอย่างนี้อีกนะคะ ให้มาจบที่ EMFACE ได้เลย คือเครื่องนี้เนี่ยพลังงานของเขาลงไปทุกชั้นผิว มันจะได้ทั้งงานผิว แล้วก็ยกกระชับกล้ามเนื้อบนใบหน้าด้วย ซึ่งเครื่องอื่นมันทำไม่ได้นะคะ ในการยกกระชับกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ เอาง่ายๆเป็นเหมือนการแบบยกหน้าโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัด ซึ่งค่าใช้จ่ายแน่นอนสูงกว่านะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติคนที่ทำอย่างอื่นมาเราต้องไปจบด้วยการฉีดนู่นฉีดนี่ เผลอๆค่าใช้จ่ายโดยรวมก็อาจจะพอๆกันหรือว่าอาจจะถูกกว่าด้วยค่ะ ซึ่งใครจะเหมาะกับเครื่องไหนแนะนำไปสอบถามคลินิกใกล้บ้านที่เขามีทั้ง2เครื่องทุกคน ไปถามคุณหมอว่าเนี่ยปัญหาผิวอย่างเราเหมาะกับเครื่องไหนมากกว่ากันนะคะ เพราะว่าแต่ละเครื่องมี character ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ตอบโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจ EMFACE ได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามกัน แล้วก็เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ